ไปต่อเนื่องกันที่อีกหนึ่งโศกนาฏกรรมที่ขึ้นเกิดขึ้นไม่นานนะคะกับเครื่องบินจากโคลอมเบียที่ตอนนี้ออกมายืนยันถึงสาเหตุแล้วของการตกนะคะบอกว่ามาจากเชื้อเพลิงหมดกลางคันค่ะโดยการยืนยันครั้งนี้ก็โดยเปิดเผยโดยสถาบันการบินพลเรือนของโคลอมเบียนั่นเองค่ะ
อืม ครับ โดยที่เครื่องบินโดยสารลำดังกล่าวนะครับเกิดตกที่โคลอมเบียเมื่อเดือนก่อนอย่างที่เป็นข่าวคราวดังกันไปนะครับระหว่างการเดินทางไปแข่งขันในฟุตบอลโคปาซูดาเมริกาน่ารอบชิงชนะเลิศเกมแรกนะครับที่ทางชาเปโคเอนเซ่นั้นจะเจอกับอาร์เลติโกนาซิอองนาวเมื่อเดือนพฤศจิกายนที่ผ่านมามีผู้เสียชีวิตในไฟนี่เจ็ดสิบเอ็ดคนนะครับซึ่งรวมไปถึงผู้เล่นและสตาฟสโมสรของชาเปโคเอนเซ่ด้วยและมีผู้รอดชีวิตหกคนเท่านั้นนะครับซึ่งก่อนหน้านี้ก็มีการสันนิษฐานถึงสาเหตุของเครื่องบินตกครั้งนี้หลายสมมติฐานนะครับ
ค่ะ
ว่าจะเป็นเรื่องของเหตุขัดข้องทางเทคนิคหรือเปล่าที่ทำให้เกิดโศกนาฏกรรมใน
อืม
อืม
ครั้งนี้นะครับ
แต่ว่าล่าสุดค่ะหลังจากการที่เขาได้ตรวจสอบกล่องดำรวมถึงหลักฐานอื่นๆเป็นที่เรียบร้อยแล้วเขาก็ยืนยันออกมาเลยค่ะว่าอันเนี้ยเป็นความผิดพลาดของมนุษย์นั่นเองที่ปล่อยให้น้ำมันหมดและนี่แหละค่ะคือสาเหตุที่แท้จริงค่ะ
อืม ครับ อืม อืม
ค่ะ
ครับ
พันเอกเฟรดดี้โบนิยานะคะเลขาขององค์กรควบคุมความปลอดภัยทางด้านการบินของโคลอมเบียเขาก็ออกมาพูดเน้นย้ำนะคะบอกว่าไม่ใช่ปัจจัยทางเทคนิคทุกอย่างเกี่ยวข้องกับความผิดพลาดของมนุษย์บวกกับการจัดการของบริษัทเจ้าของสายการบินและการปฏิบัติงานของเจ้าหน้าที่ในโบลิเวียที่วางแผนเที่ยวบินนี้พร้อมกับออกมาตำหนิเจ้าหน้าที่การบินของโบลิเวียและสายการ
ค่ะ
อืมครับ
บินที่ทำให้เกิดเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นสำหรับเหตุการณ์ในครั้งนี้ค่ะก็ส่งผลให้คอนเมโบลสหพันธ์ฟุตบอลอเมริกาใต้ได้ประกาศยกแชมป์รายการนี้ให้กับชาเปโคเอนเซ่ในที่สุดรวมถึงมีการเปิดตัวผู้ฝึกสอนรายใหม่เป็นที่เรียบร้อยแล้วด้วยค่ะ
ครับ โอ้โหคือสันนิษฐานตอนที่มีข้อสมมติฐานสันนิษฐานนี่
อืม ค่ะ
คิดกันไปหลายเรื่องนะครับเรื่องของสภาพอากาศหรือเปล่าเรื่องของมีการโยงไปถึงเรื่องของการก่อการร้ายหรือเปล่าที่ทำให้เครื่องบินตก
อืม ใช่ ค่ะ
อืม
แต่คือถ้าเราดูเนี่ยโคลัมเบียเป็นประเทศที่ช่วงสถานที่ที่เครื่องบินตกมีแต่ภูเขานะถ้าตกลงไปนี่โอกาสรอดยาก
ค่ะ
ยากมากแต่ก็ถือว่ายังมีความโชคดีอยู่ที่
มากนะครับ อืม อืม
ค่ะ
รอดมาถึงหกคนและตอนนี้เขาก็ได้ผู้ฝึกสอนคนใหม่แล้วเตรียมที่จะปั้นทีมต่อไปนั่นเองค่ะ
ครับ อืม ครับ อืมครับ